ผู้อำนวยการสอรสเชื่อว่าข้อเสนอของนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะไม่ประสบความสำเร็จเพราะว่าเป็นข้อเสนอที่ต้องฉีกรัฐธรรมนูญขณะที่พรรคเพื่อไทยออกแถลงการไม่เห็นด้วยกับข้อเสนอดังกล่าวเพราะว่าขัดต่อหลักประชาธิปไตยและไม่มีกฎหมายรองรับตามรัฐธรรมนูญ นายโภคินพลกุลพร้อมด้วยแกนนำของพรรคเพื่อไทยออกแถลงการไม่เห็นด้วยกับแนวทางซึ่งเป็นข้อเสนอของนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ เป็นข้อเสนอที่ไม่อยู่ภายใต้กรอบรัฐธรรมนูญและขัดต่อหลักการประชาธิปไตยทั้งการเลื่อนการเลือกตั้งการเสนอให้นายกรัฐมนตรีลาออกพร้อมตั้งรัฐบาลกลางผ่านวุฒิสภาส่วนใหญ่เป็นข้อเสนอที่เหมือนกับกลุ่มกปปส.จึงไม่ใช่ทางออกของประเทศแต่อย่างใด
เพื่อไทยเห็นว่าข้อเสนอของนายอภิสิทธิ์สับสนและไม่ได้เป็นไปอย่างจริงใจขัดหลักประชาธิปไตยและไม่อยู่ภายใต้กรอบรัฐธรรมนูญและกฎหมายดังที่นายอภิสิทธิ์กล่าวอ้างไว้เลยด้วยเหตุผลดังนี้ 7.1 การเลือกตั้งเป็นทางออกของประเทศเมื่อ 2 กุมภาพันธ์ 2557 ไม่ประสบความสำเร็จ เพราะศาลรัฐธรรมนูญได้วินิจฉัยให้เกิดผลตามที่กปปส.ซึ่งเป็นแนวร่วมของพรรคประชาธิปัตย์ต้องการ และพรรคประชาธิปัตย์ก็ร่วมมือด้วยการไม่ส่งผู้สมัครและสมาชิกพรรคหลายคนไปร่วมมือกับกปปส.เพื่อไม่ให้มีการเลือกตั้ง ดังนั้นปัญหาที่ทางออกนี้เดินไม่ได้จึงอยู่ที่พรรคประชาธิปัตย์
สอดคล้องกับร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงผู้อำนวยการสอรส ไม่ใช่ว่าเป็นข้อเสนอของหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์แต่เป็นไปได้นะครับ ที่จะเป็นไปได้และไม่มีความเชื่อมโยงกับประชาชนซึ่งเปรียบเป็นการฉีกรัฐธรรมนูญรูปแบบหนึ่งเท่านั้นพร้อมเตือนให้กกต.เดินหน้าจัดการเลือกตั้งต่อไปแต่หากกกต.นำข้อเสนอของนายอภิสิทธิ์ไปพิจารณาจะยิ่งทำให้ประเทศเกิดความเสียหายมากขึ้น
นายกต้องมาจากการเลือกตั้ง อย่างเดียว และนายกต้องได้รับการคัดเลือก จากสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร มานำความกราบบังคมทูลแล้ว ประธานสภา จะเป็นผู้รับสนองพระบรมราชโองการ แต่นายอภิสิทธิ์เสนอ แสดงว่าจิตใต้สำนึก เป็นเผด็จการเต็มรูปแบบ เสนอให้มีนายกสรรหา แล้วให้ประธานวุฒิมาสรรหา
นายสุรชัยเลี้ยงบุญเลิศชัยรองประธานวุฒิสภาระบุว่าวุฒิสภาจะนำข้อเสนอของนายอภิสิทธิ์มาพิจารณาร่วมกับแนวทางอื่นๆเพราะขณะนี้หลายฝ่ายพยายามช่วยกันหาทางออกทางการเมืองและยังไม่ตกผลึกชัดเจนแนวทางการมีนายกรัฐมนตรีตามมาตรา 7 ยังเป็นเพียงความเห็นของคนกลุ่มหนึ่งเท่านั้น ด้านสอรส.ออกแถลงการฉบับที่ 3 เรียกร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญ พิจารณาและวินิจฉัยคดีอย่างตรงไปตรงมา เป็นไปตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญ โดยยึดถือจริยธรรมตามรัฐธรรมนูญ และคำถวายสัตย์ปฏิญาณที่ให้ไว้ต่อพระมหากษัตริย์ก่อนเข้ารับหน้าที่ และขอให้กลุ่มบุคคลอันได้แก่นักวิชาการต่างๆ โดยเฉพาะนายอภิสิทธิ์ยุติบทบาทการแสดงความคิดเห็นในประเด็นที่จะก่อให้เกิดความเข้าใจผิดต่อสาธารณชน หลังสอรส.ได้รับทราบข้อมูลด้านการข่าวว่ามีความพยายามของกลุ่มบุคคลที่สนับสนุนแนวทางที่จะทำให้เกิดสุญญากาศทางการเมือง